เอาไปเบิ่งเรื่องของด่านจัดโครงการดีๆกันแน่ค่ะ โดยทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์ค่ะเพื่อได้มีการจัดโครงการกอล์ฟบำบัดสำหรับบุคคลออทิสติกค่ะ ที่สนามกอล์ฟนะคะค่ายวีรวัฒน์โยธินค่ะมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า นายประยัตตะสุยะค่ะ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์เป็นประธานเปิดโครงการกอล์ฟบำบัดสำหรับบุคคลออทิสติก โดยมีพลตำรวจตรีชัยนครนะคะกิจคณะผู้บัญชาการมณฑลทหารบก ที่ ยี่สิบห้า นายธีรยุทธ์ดวงมณีประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกอำเภอเมืองสุรินทร์คณะกรรมการชมรมผู้ปกครองและเด็กน้อยค่ะ เข้าร่วมในพิธีเทือนี้ โดยสำหรับโครงการนี้เองเพิ่นมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมพัฒนาศักยภาพ ทั้งร่างกาย พฤติกรรม รวมถึงการเข้าสังคม การเรียนรู้กฎกติกา การรับฟังคำสั่ง การปฏิบัติตามคำสั่ง การให้หูจักท่าการเรียนรู้การท่าการควบคุมอารมณ์ รวมถึงการปรับพฤติกรรมของตัวเจ้าของให้เหมาะสมผ่านทักษะกีฬากอล์ฟที่ทางชมรมเพิ่นได้มีการจัดขึ้นค่ะ ซึ่งเพิ่นเอิ้นตัวนี้ว่านวัตกรรมใหม่นะคะที่ยังบ่มีหม่องใดนำมาเฮ็ดหรือว่านำมาปรับในการฝึกปรับพฤติกรรมของเด็กพิการ นอกจากนี้ค่ะเด็กออทิสติกในโครงการนี้นะคะก็ยังมีทางลูกๆสมาชิก ที่เป็นผู้พิการประเภทอื่นๆก็ได้ร่วมในกิจกรรมนี้นำโดยทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์ค่ะเพิ่นก็ได้มีการมอบกองทุน ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัดนะคะจำนวนเงินก็คือ เก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทนำกันค่ะ